กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านที่แสนห่างไกล ในฤดูนี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเก็บเกี่ยว ในเช้าวันหนึ่ง ได้มีชายคนหนึ่งมาเคาะประตูหน้าวัด พระที่กำลังก่ออิฐทำกำแพงอยู่นั้น ก็ได้เดินมาเปิดประตู มีอะไรอย่างนั้นหรือประสบ ชายคนดังกล่าวก็กล่าวว่า ปีนี้ผลผลิตงอกงามมากเลยหลวงพี่ เก็บเกี่ยวได้เยอะเลยทีเดียวเชียว แล้วกระผมก็จำได้ว่า ในตอนหน้าแล้ง หลวงพี่ก็ได้เคยมาช่วยกระผม นี่อาจจะไม่ใช่ของที่มีมูลค่าอะไร แต่กระผมก็ได้คัดพวงองุ่นที่ดีที่สุด มาแบ่งมอบให้หลวงพี่ด้วย ได้โปรดรับไว้ด้วยเถิด พูดจบ ชายคนนั้นก็ส่งพวงองุ่นให้กับพระภิกษุในทันที พระสงฆ์เกิดอาการเขินอายเล็กน้อย เพราะตนนั้นไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย ถึงขนาดที่ควรจะได้ของตอบแทน แต่กลายเป็นว่าเพียงสิ่งเล็กๆที่เคยทำลงไปเท่านั้น กลับทำให้ชายคนนี้รู้สึกขอบคุณจนอยากตอบแทน แต่อย่างไรเสีย เมื่อเห็นถึงความตั้งใจจริง ของชายเจ้าขององุ่นแล้ว เขาจึงได้รับพวงองุ่นมา เมื่อชายคนดังกล่าวจากไปแล้ว พระภิกษุก็ได้ถือองุ่นพวงงามไว้ในมือของท่าน และได้ใช้เวลากับมัน ช่างเป็นองุ่นที่งดงามและน่ารับประทานเสียจริง หลังจากที่เขาเพลิดเพลินจากการมองจนเกินพอแล้ว พระสงฆ์ก็คิดขึ้นได้ว่า ควรจะเอาองุ่นพวงนี้ ไปมอบให้กับหลวงพ่อจะดีกว่า เพราะว่าท่านนั้นก็ได้สั่งสอนและก็มอบความเมตตาให้กับเราอยู่เสมอ ว่าแล้วพระสงฆ์ผู้เฝ้าประตูก็เอาองุ่นพวงงามนี้ไปมอบให้กับหลวงพ่อ พร้อมทั้งบอกเหตุผลที่นำมาให้ ก่อนที่จะเดินกลับไปก่อกำแพงต่อ หลวงพ่อรู้สึกปลื้มปิติที่ได้ฟัง ท่านรับองุ่นพวงงามมาไว้ในมือ แล้วก็ได้ชื่นชมมัน เมื่อชื่นชมจนพอใจแล้ว หลวงพ่อก็เกิดคิดขึ้นได้ว่า ในวัดของเรานี้ ได้มีพระผู้น้องที่กำลังนอนป่วยอยู่ และเหตุผลที่ป่วยก็เพราะว่า ความขยันขันแข็งของเขานั่นเอง ซึ่งหากได้องุ่นพวงงามนี้ไป เขาจะต้องรู้สึกยินดี และอาการป่วยจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน ว่าแล้วหลวงพ่อก็เอาองุ่นพวงงามไปมอบให้กับพระผู้น้อง ที่กำลังนอนป่วย และได้กล่าวว่า นี่คือของขวัญ แด่ความพยายามที่ผ่านมาของท่าน เมื่อพระผู้น้องได้ฟังก็รู้สึกซาบซึ้ง ในความใจกว้างของหลวงพ่อ ทั้งๆที่เขานั้น ก็ไม่ได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลย พระผู้น้องจ้องมองพวงองุ่นอย่างมีความสุข แต่ถึงอย่างนั้นเพราะอาการป่วยจึงทำให้เขาไม่อยากอาหาร พลันคิดขึ้นได้ว่าแม่ครัวคนหนึ่ง ได้ดูแลเขาอย่างดีตลอดระยะเวลาที่เขานั้นไม่สบาย ทำอาหารอร่อยๆให้เขาฉันอยู่เสมอ เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้วพระผู้น้อง จึงได้มอบองุ่นพวงงามให้กับแม่ครัวไป เมื่อแม่ครัวได้ฟัง แม่ครัวก็รู้สึกอิ่มเอมเปรมปรี เธอเพียงแค่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถก็เท่านั้น ไม่ได้ทำสิ่งใด ที่คู่ควรแก่องุ่นพวงนี้เลย และเมื่อแม่ครัวได้ชื่นชมองุ่นพวงงามจนพอใจแล้ว ก็เกิดคิดถึงสามีที่เป็นช่างซ่อมของวัด เขาเป็นสามีที่ดีเสมอมา แม่ครัวจึงคิดได้ว่าควรจะนำองุ่นพวงนี้ ไปมอบให้สามีของเธอจะดีกว่า สามีก็รู้สึกตื้นตันที่ผู้เป็นภรรยา ได้กล่าวชื่นชมตนเช่นนี้ เขาได้ยืนจ้องมองพวงองุ่นแสนสวย แล้วก็คิดได้ว่า ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ได้รับหน้าที่เฝ้าประตูวัด หลวงพี่ท่านนี้นั้นได้คอยช่วยเหลือเขาอยู่เสมอ แม้กระทั่งวันนี้ก็ยังมาช่วยเขาก่ออิฐ ทำกำแพง ชายช่างซ่อมผู้เป็นสามีจึงได้เดินเอาองุ่นพวงนี้ไปมอบให้กับหลวงพี่ที่ช่วยเหลือเขาเรื่อยมา เมื่อหลวงพี่ได้รับพวงองุ่นมาก็ตกใจ เพราะไม่คิดว่า พวงองุ่นที่มอบให้กับหลวงพ่อไปแล้วจะกลับคืนมาหาเขาได้ในที่สุด นิทานเรื่องนี้สะท้อนบางอย่างในชีวิต สิ่งที่เราส่งออกไป มันมักจะกลับคืนมาหาเราเสมอ เมื่อเราคิดถึงผู้อื่น ผู้อื่นก็จะคิดถึงเรา เมื่อเราทำเพื่อผู้อื่น ผู้อื่นก็จะทำเพื่อเรา ความดีแต่ละอย่างที่เราเคยทำไปนั้น มันจะเดินทาง แล้ววันหนึ่ง มันก็จะกลับมาหาเรา ณ จุดใดจุดหนึ่งในชีวิต ที่สำคัญ หากสิ่งที่เราส่งออกไปคือพลังบวก การเดินทางของมันก็จะมอบความสุขให้กับผู้คนมากมาย พวกเขาไม่ได้สุขที่ได้รับองุ่น แต่สุขที่ได้รับสิ่งที่เคยส่งออกไป หากเราได้ส่งมอบพวงองุ่นแห่งความดีออกไปแล้ว วันหนึ่งมันจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน